ต่อไปนี้จะเป็นการกินข้าวปุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจก็ติดต่อทางอีเมลของเราได้นะครับ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนเส้นข้าวปุ้นก็ว่าได้ ส่วนอันนี้เป็นน้ำยานะครับ น้ำน้ำยาขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้น มาครับพี่น้องทางบ้าน มากินด้วยกัน มันสุดยอดมากน้ำยาป่าของเรา ทำเองกับมือนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อมา
ใครเอาตีนทำวะ
ส่วน ส่วนคนนี้กำลังนั่งเล่นเกมอันนี้เป็นคนที่ทำออกแบบน้ำนมจีนมานะครับตัวนี้ คนทำมากับมือเลยคนนี้ ดูพ่อครัวของเรานะครับนี่ดูดูหน้าเต็มเต็มจอเลยครับ อันนี้หน้าพ่อครัวของเรานะครับ กำลังนั่งดูหนังโป๊อยู่ เรากลับมาทางนี้นะครับ น้ำยานมจีนของเรากำลังเดือดได้ที่แล้ว พร้อมที่จะรับประทานได้ อย่างอร่อยอร่อยนะครับ มาครับท่านผู้ชมทางบ้าน ติดต่อได้นะครับ